ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บรรดาบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาปรารภกันในเรื่องมโหสถบัณฑิต ความจริงเรื่องมโหสถบัณฑิตนี่ยาวมาก ก็จะขอเดินลัดตัดใจความ เพื่อไม่เสียเวลาที่ลูกหลานทั้งหลายจะพึงปรารถนาจะสดับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า หลังจากที่ กล่าวมาแล้วในตอนต้น คราวนี้พระเจ้าวิเทหราช ทรงพอพระทัยในปัญหาที่มโหสถแก้มา แล้วก็รู้สึกว่ามโหสถไม่มีความฉลาดเป็นพิเศษ ตามเนื้อความนั้นกล่าวว่าพระเจ้าวิเทหราชทรงพอพระทัยในความฉลาดของมโหสถอย่างยิ่ง จึงได้ตรัสถามเสท่านเสนกว่าเสนกะ ท่านเสนก ก็ติทูลทัดทาน ต่อไปอีก หมายความว่าเจ้าเสนกก็ดี และเพื่อนอีกสามคนก็ดี เป็นคนที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ทั้งทั้งที่ตนพยากรณ์ไว้แล้วว่าบัณฑิตคนที่ห้าจะเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ครั้นเมื่อมาพบบัณฑิตคนที่ห้าเขาแล้ว ก็ปรากฏว่า บัณฑิตทั้งสี่คน ก็หาทางกีดกัน แล้วก็นินทาว่าร้ายติอย่างนั้นบ้างติอย่างนี้บ้างไม่ดีอย่างโน้นบ้างไม่ดีอย่างนี้บ้าง ตอนนี้ก็จะขอคุยกับบรรดาลูกหลานที่รักให้เป็นคติประจำใจ ว่าคนไหนชอบติใครคนนั้นเป็นคนเลว ถ้าว่าติเพื่อก่อหมายความว่าถ้าเขาทำไม่ดี เนื้อติให้ดีชี้แนวแห่งการปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกว่าติเพื่อก่อ ถ้าการอย่างนี้แล้วก็ขอลูกหลานที่รักจงจำไว้ปฏิบัติตามเขา แต่ว่าคนที่ติแล้วทำอะไรไม่ได้ มาถึงเวลาที่ตัวทำเขามั่งกลับเลวกว่าคนอื่น อย่างนี้แสดงว่าคนติเลวมากลูกหลานจะถือเป็นแบบปฏิบัติ ในเวลาปัจจุบันนี้มีเยอะ มีข่าวคราวต่างๆตำหนิติเตียนคนนั้นบ้างตำหนิติเตียนคนนี้บ้าง ดีไม่ดีคนดีก็ไปติเขาซะว่าเลว บางทีก็ยกเมฆ เหตุที่ไม่มีก็หาว่ามี คนก็มีความสามัคคีกันก็ยุแยกเขาแตกกันอย่างนี้เป็นวาจาเลว และเป็นอาการที่เลวทำลายความสุขคนที่อยู่ร่วมกัน เมื่อข่าวการติเตียนแพร่ไปทั่วประเทศคนทั้งประเทศก็จะแตกแยกกันประเทศเราก็จะไม่มีความสุข ขอบรรดาลูกหลานที่รักจงอย่า ขอบรรดาลูกหลานที่รักจงอย่าจำตัวอย่างเลวๆนี้ไปปฏิบัติ ถ้าเห็นใครติใครจนนึกไว้ก่อนว่าคนนี้เป็นคนเลวเราจะไม่ยอมรับนับถือการติของบุคคลคนนั้น เว้นไว้แต่ว่าเขาจะหาทางแนะนำถ้าทำอย่างนี้จึงจะดีแล้วก็จงพิจารณาว่าการทำอย่างนั้นมันดีจริงหรือไม่จริงเขาพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือว่าพูดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ถ้าเห็นว่าพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเราเห็นด้วยแล้วก็ถามหลายๆรายที่เขามีคติเป็นธรรม ถ้าเขาบอกว่าดีเราก็ควรเชื่อ ถ้าบอกว่าไม่ดีก็นิ่งไว้ก่อนอย่าเชื่อ ตัวอย่างเสนกเป็นต้นเป็นคนจอมอิจฉาริษยาอวดตนว่าเป็นคนมีความรู้ แต่ด้วยว่าปฏิปทาของเสนกเป็นผู้ทำลายทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวประเทศนั้นทั้งหมดเพราะว่าแทนที่จะได้คนดีมาบริหารประเทศ เสนกก็พยายามกีดกัน หวงแหนตำแหน่งของตนเขาเกรงว่าเมื่อได้คนดีมาแล้วตนจะต้องตกไป ความเลวประเภทนี้ในประเทศไทยเรายังมีอยู่ ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานที่รักจงระมัดระวังให้มาก มาคุยเรื่องราวต่อไปว่าพระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่า มโหสถวินิจฉัยคดีแก้คดี ถูกใจมาก เรียกว่าถูกพระทัยนะพระราชา คำว่าพระทัยนี่ก็หมายถึงใจฮะ ถ้าหากว่าจะขืน เชื่อในเสนก และเพื่อนอีกสามคน น่ากลัวจะไม่เป็นการ ฉะนั้นจะต้องใช้เรื่องราวจะใช้ความสามารถของพระองค์เอง พอรู้แน่แท้กับแน่รู้แน่ รู้แท้แน่กับใจว่าเจ้าสี่คนเนี่ยเป็นจอมอิจฉาริษยาจะคบไม่ได้ แต่ในฐานะที่พระองค์เป็นกษัตริย์จะตรัสออกมาตรงๆไม่ได้ จึงจะต้องจำจะต้องงดไว้ก่อนนิ่งไว้จะทำการเอง ฉะนั้นพระองค์จึงทรงดำริว่าจะต้องนำมโหสถมาให้ได้ จะไม่ยอมรับคำแนะนำหรือว่าการทัดทานของบรรดาอาจารย์ทั้งสี่ จึงรับสั่งให้ราชบุรุษไปบอกอำมาตย์ที่เฝ้าดูจริยาและอาการของของมโหสถ บอกว่าให้นำมโหสถบัณฑิต กับบิดาของมโหสถเข้ามาเฝ้าได้แล้ว พร้อมกับนำม้าอัสดรมาด้วย นี่ลูกหลานที่รัก การที่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอสั่งให้มโหสถบัณฑิตเข้ามาเฝ้า และให้นำบิดามาด้วย ให้นำม้าอัสดรมาด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กลูกหลานที่รักมันเป็นปัญหาใหญ่ นี่เป็นปัญหานะคอยฟังให้ดีนะ ว่ามโหสถจะม้าอัสดรมาจากไหน สำหรับม้าอัสดรนี่พ่อเป็นม้าแม่เป็นลา แล้วก็เป็นม้าที่มีกำลังมากในการสงครามจัดว่าเป็นม้าตัวประเสริฐ ฟังเรื่องราวของท่านต่อไปดูที่ว่ามโหสถจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง เรื่องนี้ฟังไปแล้วก็คิดไปด้วยจะเกิดปัญญา ราชบุรุษจึงได้นำพระราชดำรัส ที่ทรงตรัสอย่างนั้นไปแจ้งกับอำมาตย์ที่ควบคุมอยู่ อำมาตย์จึงได้ไปบอกมโหสถว่าท่านโมท่านท่านผู้มีปัญญาเลิศ บัดนี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์ ให้ท่านนำบิดาของท่านเข้าเฝ้า แล้วก็นำม้าสดรไปด้วย ตอนนี้ดูปัญญาของมโหสถต่อไป มโหสถได้ฟังคำของอมาตย์ จึงตอบรับที่จะเข้าไปเฝ้าพระราชาพร้อมกับบิดา อมาตย์กลับไปแล้วมโหสถจึงไปหาบิดาแล้วพูดว่าคุณพ่อจ๋า เวลานี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์จะให้ คุณพ่อกับฉันเข้าเฝ้า ขอให้คุณพ่อเข้าไปเฝ้าก่อน เมื่อไปก็จงอย่าไปมือเปล่า ให้เอาพระอบบรรจุไม้จันทน์ และก็บรรจุเนยใส่ไปด้วย พระอบนั้นก็ใส่ไม้จันทน์แล้วก็ใส่เนยบรรจุรวมกัน เมื่อคุณพ่อไปถึงพระราชาจะทรงปฏิสันถาน ทรงตรัสให้นั่ง คุณพ่อจงนั่งที่โคน สำหรับคำว่านั่งที่โคนที่ตรงไหนเขาจัดไว้ ก็นั่งที่ตรงนั้น เมื่อเวลาแล้วก็ฉันจะตามไปทีหลัง เมื่อฉันตามไปถึงที่เฝ้า พระราชาจะตรัสทักทายปราศัยฉัน และรับสั่งให้ฉันนั่ง ในที่อันสมควร ตอนนั้นฉันจะชำเลืองดูคุณพ่อ พอคุณพ่อเห็นฉันชำเลืองดูเป็นความหมายให้รู้กันเพียงสองคน และคุณพ่อจงลุกจากที่นั่งแล้วพูดว่า นี่แน่พ่อมโหสถ เชิญพ่อนั่งบนอาสนะนี้เถิด วันนี้ปัญหาหนึ่งจะต้องถึงที่สุดกันเพราะว่าพระราชาทดลอง ขอคุณพ่อจำคำของฉันที่บอกนี้ไปด้วย นี่เป็นหมายกันว่าก็มีการนัดหมายกัน ปัญญาต่อปัญญาพระราชาต้องการปัญญามโหสถก็แสดงปัญญาเช่นเดียวกัน แล้วเราจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีเราวันนี้เอากันถึงที่สุด เมื่อท่านสิริวัฒกะเศรษฐีรับคำของมโหสถ แล้วจึงได้เตรียมของที่จะนำไปถวายพระราชา กับเรียกเศรษฐีอีกที่เป็นบริวารอีกพันคนท่านเป็นมหาเศรษฐีนะ มหาเศรษฐีนี่ถือว่าเป็นเศรษฐีใหญ่ที่สุดพระราชาทรงแต่งตั้ง มีฉัตรสามชั้นมีตำแหน่งมีสิทธิ์เข้าเฝ้าพระราชาเหมือนขุนนางทั้งหลาย ให้บรรดาเศรษฐีที่บริวารอีกพันคนไปด้วยไปเป็นขบวนใหญ่ เมื่อไปถึงจึงรออยู่ที่ประตูพระราชวัง เมื่อพระราชาทรงทราบว่าเศรษฐีมา จึงรับสั่งให้เข้าไปเฝ้าในพระราชวัง เศรษฐีเมื่อได้รับพระราชพระบรมราชราชานุญาตแล้ว จึงไปเฝ้ากราบถวายบังคมทูลพระราชาแล้วจึงยืนอยู่ก่อน ตอนนี้พระราชาคือพระเจ้าวิเทหราชทรงตรัสถามว่าท่านมหาเศรษฐี มโหสถบุตรชายของท่านอยู่ที่ไหนเล่าไม่มาหรือ ท่านมหาเศรษฐีก็กราบทูลว่าขอเดชะ มโหสถจะตามมาที่หลังพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงทราบว่ามโหสถจะมาก็ดีพระทัย จึงตรัสกับท่านมหาเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี เชิญนั่งบนอาสนะที่สมควรแก่ท่านเถิด การรู้ที่หน้าอาสนะก็ว่าเศรษฐีมีอาการมีการเข้าประชุมอยู่เสมอๆจึงได้รู้ว่าที่ของตัวนะควรตรงไหน ท่านเศรษฐีนั่งบนอาสนะที่ควรแก่ตนแล้ว เมื่อเศรษฐีพร้อมด้วยบริวาร ไปกันแล้วมโหสถบัณฑิต แต่งกายงดงามพร้อมไปด้วยเพื่อนเด็กพันคน เป็นบริวาร นั่งรถที่ประดับอย่างหรูหราเคลื่อนขบวนไปสู่พระนคร ขณะที่จะเข้าไปสู่พระนครเห็นลาตัวหนึ่ง เดินหาอาหารอยู่ที่หลังโค จึงได้บอกเพื่อนเด็กๆที่มีกำลังแข็งแรงว่านี่พวกเรา จงจับลาตัวหนึ่ง แล้วผูกที่ปากอย่าให้ร้องได้ เอาเสื่อลำแพนห่อให้มิดชิดแล้ว จับลงนอนบนกระดานหามมา เมื่อจับลาได้เรียบร้อยแล้วก็พากันเคลื่อนขบวนเข้าไปสู่พระราชวัง อันนี้เป็นเรื่องของคนที่เขามีปัญญาลูกหลานที่รัก คนมีปัญญานี่เราคิดยาก ยากที่จะพิจารณาได้ว่าเขาผู้นั้น เขาจะทำอะไรนี่ลูกหลานนึกออกไหม ว่ามโหสถให้พ่อเข้าไปก่อน เวลาที่ตัวเองเข้าไปสั่งให้พ่อลุกจากที่นั่ง แล้วก็หลังจากนั้นตัวเองเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปก็จับลาผูกปากใส่กระดานหามไปด้วยช่วยกันคิดในลูกหลานที่รัก อันนี้มันเป็นปัญญาคือฟังเรื่องมโหสถและเป็นการลับสมองของเราได้เป็นอย่างดี เมื่อพระราชาทรงทราบว่ามโหสถบัณฑิต เข้ามาถึงภายในพระราชฐานแล้ว ทรงโสมนัสปรีดาอย่างยิ่งจึงตรัสว่ามโหสถ ลูกรักขอลูกเข้ามาเถิด นี่พระองค์ทรงมีความรู้สึกเหมือนว่ามโหสถเป็นลูก มโหสถพร้อมไปด้วยเพื่อนที่รักถึงหลายพันคน เมื่อได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขึ้นเฝ้าแล้ว จึงพากันขึ้นไปสู่ปราสาทถวายบังคมพระราชา แล้วก็ยืนอยู่ที่โคนสนข้างหนึ่งด้วยท่าทางอันสง่าผ่าเผย นี่แสดงความไม่หวาดหวั่นแต่ว่ามีความเคารพในตัว คำว่าท่าทางสง่าผ่าเผยนี่ไม่แสดงอาการหยิ่ง เหมือนกับทหารที่เฝ้าพระราชาเขาต้องยืนตรง แสดงอาการปกติ แต่จิตใจพร้อมด้วยความเคารพ พระราชาได้ตรัสปฏิสันถาน ด้วยกับคำนำคำนำหนักที่นุ่มนวล หมายความว่าพระราชาเนี่ยทรงตรัสปฏิสันถานคือการต้อนรับทักทายปราศัย กับมโหสถด้วยพระราชสุรเสียงที่นุ่มนวลว่า เชิญพ่อมโหสถนั่งอยู่ที่ควรเถิดพระคุณนะ เชิญนั่งตามสบายที่ไหนมันเหมาะพ่อมโหสถนั่งที่นั่น ที่ไหนเห็นว่าสมควรจงนั่งตรงนั้น ฝ่ายมโหสถบัณฑิตจึงได้ให้สัญญาตามที่ตกลงกับบิดาของเธอ เชื่อมเลืองตาโดบิดา ท่านบิดารู้ความหมายจึงได้ลุกจากอาสนะ ที่ตนนั่งอยู่ แล้วกล่าวว่าพ่อมโหสถ เจ้าจงนั่งบนที่ นั่ง ฮะ ว่ายังไงนะ ว่าพ่อมโหสถเจ้าจงมานั่งนอนบนอาสนะนี้เถิดจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้บนอาสนะนี้ หมายความว่าให้โอกาสกับลูกตามสัญญา เป็นอันว่าท่านมโหสถก็ตรงเข้าไปนั่งที่อาสนะที่บิดาลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งแทนทันที มาขณะนี้ขอลูกหลานที่รัก จงอย่าลืมว่าการมาคราวนี้ บรรดาบัณฑิตทั้งสี่จอมริษยา ที่หลวงปู่ชอบเรียกว่าเจ้าเท่าสี่เท่าสารพัดพิษ เพราะว่าเจ้าสี่เท่านี้ที่เราเรียกกันว่าบัณฑิต ความจริงก็มีคติไม่ต่างกับอสรพิษร้าย ที่ทำลายความสุขของคนทั้งชาติ เพราะการทำลายพระราชาที่ได้ได้คนดีเข้ามาช่วยบริหารประเทศ เมื่อการบริหารประเทศดีคนทั้งประเทศก็มีความสุข ท่านได้คนเลวเข้ามาบริหารประเทศพวกเราก็ยังมีความทุกข์เขาก็ยังมีความสุขแต่ผู้เดียว เพราะว่าคนที่เมาลาภเมายศเมาสรรเสริญเมาสุข เมาความเด่นคุณเมาความใหญ่โต เขาก็จะกอบโกยความร่ำรวยความมีอำนาจไปเพื่อเขาพวกเราจะเป็นยังไงนะช่าง ดีไม่ดีประเทศชาติตั้งอยู่ในความมั่นคง มีมิตรเป็นที่รักเขาส่งเสริมให้เรามีความสุขเศรษฐกิจประเทศของเราดี ก็ไล่มิตรออกไปจากประเทศของเรานี้เราต้องยากจนเข็ญใจเพราะคนนั้นหลายนับแสนต้องมีความลำบาก เพราะว่านับล้านนับเป็นสิบล้านต้องมีความลำบากเพราะเศรษฐกิจไม่ดี เจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งสี่นี้ ก็มีสภาพเช่นนั้น คนอย่างนี้คบไม่ได้ เป็นว่าในขณะนั้นบัณฑิตทั้งสี่คนคือเสนก ปุกุสะกามินเทวินทะ ซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นด้วย ได้เห็นพ่อลุกจากที่นั่งให้ลูก ไปนั่งแทน และลูกก็นั่งแทนพ่อ เขาดีใจคิดว่าคราวนี้อาการอิจฉาริษยาของเขาจะสมหวัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามโหสถแสดงความไม่รู้คุณพ่อ ลูกที่ไปนั่งที่ของพ่อนี่ แสดงว่าลูกเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อ แล้วก็แสดงตัวเด่นกว่าพ่อ คนประเภทนี้เขาจัดว่าเป็นคนเลว อาการอย่างนี้ลูกหลานอย่าพึงทำ แต่ถ้าว่าเรื่องราวของมโหสถเป็นการแก้ปัญหากัน อาจารย์ทั้งสี่จึงได้เย้ยหยันพากันตบมือสนเสเฮฮา เยาะเย้ยว่านี่หรือคนที่ ผู้ที่มหาชนพากันยกย่องว่าเป็นบัณฑิต คือเป็นคนฉลาด ที่แท้ก็คือคนโฉดเขลานั่นเอง มันมีอย่างที่ไหน ที่ให้บิดาลุกออกไปจากที่อาสนะ ตนเองนั่งแทนเสียเอง ไม่สมควรที่จะพากันงมงายยกย่องมโหสถว่าเป็นผู้ฉลาด นี่เขาด่าต่อหน้าทารกำนันด่าต่อหน้าพระราชา ตอนนี้เล่นพระราชาพระเจ้าวิเทหราชชักอึ้ง นึกว่าเอ๊ะเราหน้าตัวจะคบคนผิดเสียแล้วฟังต่อไป ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชที่ทรงสดับอย่างนั้นก็มีพระพักตร์สลดเศร้าหมองแสดงว่าทรงระทมพระทัย เมื่อเสียใจตกใจคิดว่าเราคบคนผิด ต่อไปฟังดูอาการของมโหสถวันละเวลาเหลืออีกนิด มโหสถเฝ้าสั่งเฝ้าสังเกตอากัปกิริยาของพระราชาท่านเป็นคนฉลาด เห็นพระราชามีพระพักตร์สลดเศร้าหมองเช่นนั้นจึงได้กราบทูลว่า ขอเดชะ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ขณะที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเข้าเฝ้านั้น ได้เห็นพระองค์ทรงมีพระสำราญ ทรงยิ้มยิ้มย่องผ่องใสแต่ทว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นพระองค์เคร่งเครียดลงไป ขรึมไปมากคงจะมีสิ่งที่ข้าพระพุทธเจ้าทำให้เป็นที่ไม่พอพระราชฤทัยกระมังพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่าเออจริงพระมโหสถ เจ้าเป็นบัณฑิตข้าเสียใจ ที่ความหวังของข้าในการที่ให้เจ้าเข้าเฝ้าครั้งนี้ ก็เพราะได้ยินกิตติศัพท์ ของเจ้าว่าเป็นคนฉลาดหลักแหลมมาก แต่พอเห็นความประพฤติของเจ้าในวันนี้เข้าก็เกิดเสียใจ เพราะว่าเจ้าให้บิดาของเจ้าลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเจ้านั่งแทนเสียเอง ข้อนี้แหละพระมโหสถ ที่ฉันสลดใจเสียใจไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ แล้วตีตนเหนือถือว่าตนดีกว่าพ่อกว่าแม่ อย่างนี้เป็นคติธรรมดาของคนที่เขามีความเข้าใจกัน แต่ว่าพระราชาเนี่ยพระเจ้าวิเทหราชทรงลืมว่าพระองค์ส่งปัญหาไปเขาก็เขาแก้ปัญหามา ท่านมโหสถจึงได้กราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจในความพอพระทัยของพระองค์ ที่มีอยู่แต่ข้าพระบาทแล้วพระเจ้าค่ะ หมายความว่ามีความเข้าใจว่าเวลานี้เนี่ยพระองค์ไม่พอใจเสียแล้ว แต่ว่าข้าพระบาทขอทราบว่าธรรมดาบิดาผู้เป็นผู้มีความสำคัญกับบุตรเสมอไปหรือพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าขอลูกหลานที่รักตัวนี้เขาแยกนิดหนึ่ง ที่มโหสถถามว่าพ่อแม่เนี่ยมีความสำคัญแก่บุตรในที่ทุกสถานทุกอาการได้ยังไง ความจริงพ่อแม่มีความสำคัญกับบุตรในฐานะที่ท่านผู้ให้เป็นผู้ให้กำเนิด แล้วก็บุตรก็ต้องแสดงความกตัญญูรู้คุณ แต่ถ้าว่า ในกรณีบางอย่างบุตรอาจจะมีความสำคัญกับบิดามารดา อย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุตรมีสามประเภท หนึ่งอวชาตบุตร บุตรที่มีความโง่มีความสามารถน้อยกว่าบิดามารดา สองอนุชาตบุตร บุตรที่มีความฉลาดมีความสามารถเท่าบิดามารดา สามอภิชาตบุตรบุตรที่มีความสามารถและมีความรู้ความฉลาดยิ่งกว่าบิดามารดา แต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ทดลองปัญญากัน พระเจ้าวิเทหราชท่านก็ลืมตอนนี้ไป เมื่อมโหสถกราบทูลอย่างนั้น ฮะ จึงได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ พระองค์มีพระกระแสรับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้านำม้าอัสดรมา ซึ่งเป็นม้าที่ดีกว่าม้าธรรมดามาถวายใช่หรือไม่ใช่พระเจ้าค่ะ เอาละตอนนี้เล่นปัญหากันนะโต้กัน พระราชาก็ทรงรับสั่งว่าถูกแล้วพ่อมโหสถฉันต้องการอย่างนั้น แต่มโหสถจึงได้ลุกจากที่นั่ง แล้วก็สั่งให้นำลาที่นำมาด้วย ให้มันนอนแทบพระบาทของพระเจ้าวิเทหราช แล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ เอาละลูกหลานที่รักตอนนี้จะเจอความดีนะว่าใครจะแน่หรือไม่แน่ พระราชา มองแล้ว เห็นว่ามันเป็นลาเป็นลาชนิดดี ราคาของมันก็ประมาณ แปดกหาปณะเท่ากับแปดตำลึง พระราชามองนะ มองแล้วแปดกหาปณะเท่านั้นไอ้นี่ราคาแปดตำลึงเท่านั้นเอง จึงได้ทรงตรัสว่าลาตัวนี้ราคามันประมาณแปดตำลึงนั้นหลานและลูกและลูกรัก แต่มโหสถจึงได้กล่าวทูลว่าก็ถ้าม้าสดร มาสายลานี่เกิดในท้อง ม้าสดรตัวนั้นราคาประมาณเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ เพราะว่าม้าสดรนะพ่อเป็นม้าแม่เป็นลา ราชาจึงตรัสว่าสำหรับม้าสดรนี่เราตีราคาไม่ได้ เพราะว่าเป็นม้าตัวประเสริฐเป็นม้าที่มีความสำคัญที่สุด จะเป็นม้าอะไรที่จะตีราคาเท่ากับม้าม้าสดรไม่ได้ฉะนั้นคำว่าม้าสดรนี่ตีราคาไม่ได้แน่ จะบอกว่ากี่แสนกี่ล้านก็ตีราคาไม่ถูก ท่านมโหสถที่ได้กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ก็ถ้าอย่างนั้นเหตุไรจึงได้ทรงรับสั่งดังนั้น เมื่อกี้นี้พระองค์ทรงรับสั่งว่าบิดาย่อมมีความสำคัญกว่าบุตรเสมอไปไม่ใช่หรือ ถ้าพระราชดำรัสนั้นเป็นความจริง ลาก็ต้องมีความสำคัญกว่ามาสดรของพระองค์ ว่าลาเป็นแม่มาสดร ขอพระองค์ทรงรับราลานี้ไว้ถ้ามาสดรสำคัญกว่า ลาก็ขอองค์จงรับมาสดรไว้ เมื่อกี้นี้บัณฑิตของพระองค์ คงจะไม่รู้เหตุอย่างนี้กระมังพระเจ้าค่ะ เพราะท่านเป็นบัณฑิตผู้ใหญ่และก็เป็นคนแก่ พากันตบมือหัวเราะเยาะข้าพระพุทธเจ้าว่าโอ๋หนอ พระองค์ได้บัณฑิตเหล่านี้มาจากไหนช่างมีปัญญาสามเสียจริงๆอรบรรดาลูกหลานที่รักชายและหญิงและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เวลาที่จะพูดไปไม่มีเสียแล้วสำหรับในวันนี้ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี